พารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของอาจารย์ฉลอง วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567เมื่อวันศุกร์ที่ 8 ลาวพัฒนา 3 ตัวผมมันออก 347 ล่างก็คือ 63เนาะพี่น้องเนาะ ของโอ้ยบ่แม่นอาจารย์ฉลองนี่พี่น้องว่าผิดของพ่อสวัสดิ์ ของพ่อสวัสดิ์เลขวิ่งของเพิ่นนี่ เข้า4เข้าตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อเข้าที่ 4 เข้าตัวเด่น แต่จับคู่บ่เข้านี่พี่น้อง ของเพิ่นเข้าตัวเด่นได้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นมีตา3 หาเลขออก36นี่พี่น้อง เลขออก36ของเพิ่นมันเป็น3หาเนาะ กันเบิ่นกับบ่มาเนาะกันเบิ่น4กับหาเพิ่นเน้น4กับมา4มาตัวเน้นมาตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งของเพิ่น มาตัวเด่น พี่น้อง FC ท่านใดสนใจเขากลุ่มเขาฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยัง FC ท่าน ไหนมักแนวทางหวยหุ้นได้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักหวยหุ้น ก็ ID LINE มาได้ตามเบอร์นี้081 026 1208เนี่ย หรือว่าขี่สแกนไลน์นี่ก็ง่ายนี่พี่น้องอันนี้ก็ง่ายนี่ เข้ากลุ่มฟรีได้พี่น้องเด้อบ่ได้เสียเงินเสียค่าหยังเข้าฟรีออกฟรี บ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหยัง เดี๋ยวได้พี่น้องเขียนแล้วค่อยเอาตรงๆกัน วันจันทร์ จันทร์ที่ 11
อืม ก็เลยตู้เหี่ยว คือเขา
ลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ ของพ่อสวัสดิ์
ไอ้นี่เขาอาบน้ำบ่ ฉันลุกช้า
พ่อสวัสดิ์
อืม
เขียนจังสีมันคือไม่ออกล่ะ มาเบิ่งเลขมานำกันของเพิ่น เลขมาด้วยกัน บ่ต้องเขียนตัวใหญ่เนาะพี่น้อง เอ้า เลขไม่มาด้วยกันเอ้า เขียนก่อนเอาบ่เป็นหยัง ที่แรกว่ามัน เลขไม่มาด้วยกันเอา เขียนก่อนก็ได้ยันได้เขียนนะ อย่างเนาะบาทนี้เนาะ เลขไม่มาด้วยกันเขียนก่อนนะพี่น้องธรรมดาต้องเขียนไว้ข้างล่าง ได้เขียนก่อนนะ เอา ตัวบ่งามหรอก ที่แรกก็คือส่งใหญ่อยู่ เลขบ่มานำกันไปเขียนก่อน พี่น้องอย่าว่าได้เขียน เลขไม่มาด้วยกัน มี6มี7มี1มี2อันนี้คือเลขบ่มานำกัน บ่แม่นเลขติดเลขวินเด้อพี่น้องเด้อ ได้เขียนก่อนล่ะ ถ้าพี่น้องมัก61 62 71 72นี่ก็มันบ่มานำกันให้ว่าเลขบ่มานำกันแล้วล่ะ วิ่งบนล่างโอ้พ่อเขียนมาเนาะ วิ่งบนล่าง เขียนหางกันเลยพ่อว่าท่าน A4 แผ่นใหญ่ๆพ่อเขียนหางกันโพด4กับ5ตัวเก่าพี่น้อง4กับ5ตัวเก่า แต่เพิ่นเน้นให้ที่5ส่วนจับคู่ ที่ออกวันนี้ทางนี้ บ่ออก46 47 41 42 หลักสี่พี่น้อง หลักสี่ หลักห้า 56 57 51 52 แปดคู่พี่น้อง มีแปดคู่ มีแปดคู่ แปด จะเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ 46 56 57 51 เพิ่นเน้นติดห้าหลายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เน้นติดสี่แค่คู่เดียว เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ ขีดทวนลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกา 2567 อันนี้เลขบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เลขไม่มาด้วยกันเด้อ 6 7 1 2 นี่ ส่วนบนล่างนี่เพิ่นให้ 4 กับ 5 เพิ่นเน้น 5 รอง 4 จับคู่กับหลัก 4 ก็คือ 46 47 41 42 ถ้าหลัก 5 ก็คือ 56 57 51 52 เพิ่นก็เน้น 46 56 57 51 เพิ่นเน้นสี่คู่ แปดคู่ เน้นสี่คู่ ตัวกันตัวรองพี่น้องก็อย่าลืมอย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อ มาได้คือกัน เนาะ ขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน กลับมาเบิ่งลายมือที่เพิ่นส่งมาให้พี่น้อง นี่ ลายมือที่เพิ่นส่งมาให้ ตัวเน้นของมันก็ 46 56 57 แล้วก็ 51 นี่แหละตัวเน้นของเพิ่น เลขไม่มาด้วยกันก็เบิ่งเอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักเข้ากับผ่าน ขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆ ครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกัน มื้ออื่น 2 ทุ่มครึ่ง มันๆ แฮงๆ ปังๆ กัน เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม